เส้นทางวัดซีซั่น2ตอน เส้นทางข้ามกาลเวลา จังหวัดอยุธยา วัดพระงามเป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่นและสวยงามตามชื่อวัด แต่ณที่แห่งนี้ยังมีสิ่งที่สวยงามไม่แพ้ตัววัด นั่นคือประตู ประตูที่หลายคนต้องหยุดดู ประตูที่ไม่ใช่ประตูธรรมดา แต่เป็นประตูแห่งกาลเวลา ที่หน้าตาเหมือนหลุดออกมาจากละครพีเรียดย้อนกลับไปหลายยุค กับความแปลกที่ทุกสายตาต้องตะลึง และสะพรึงกับความสวยงามของรากต้นโพ นี่จึงเป็นหนึ่งใน location ระดับ signature ของอยุธยา แต่มาถึงเมืองวัดทั้งที จะให้ดีต้องจัดไปมากกว่าหนึ่ง ถ้าครบเครื่องเรื่องความมั่งมี เห็นทีจะต้องไปทางหลวงพ่อรวยวัดตะโก แต่ถ้าอยากให้ยอดขายและหน้าที่การงานเติบโต ขอฟันธงให้ไปกราบหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง จบจากสายวัดต่อกันด้วยสายบันเทิง เริ่มจากไปดูทุ่งบัวแดงหมู่บ้านโอท็อปณวัดวิถี ของดีที่ต้องมาดูให้ทันก่อน 10 โมงเช้า เสร็จแล้วยิงยาวไปหลบแดดที่หมู่บ้านญี่ปุ่น ลองค้นหาความสมดุลในแบบวิถีเซน แล้วเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ สุดท้ายที่ไม่อยากให้พลาดคือบ้านป้อมเพชร คาเฟ่สีส้ม ที่ผสมผสานความเป็นอยุธยาแท้ๆ เรียกว่าเก่าแก่ แต่โมเดิร์น